งลีออกมาปกป้องอีแพลวพาวว่าถ้ามีใครมาทำลายทำทำลายแม่ของลูกขนาดนี้นั่งกับจีบแบบแบบแบแบบแบอีสัตว์แล้วทีแม่ของลูกมันไปทําลายพ่อของลูกล่ะมึงไม่เห็นเหรออีลีอีหญิงลีอีป้าข้างบ้านมาใส่ใจมาใส่ใจเลยป้าข้างบ้านฉันอยากให้เธอใส่ใจเธอทรงสัมภเวสีมาสิตโลด ฉันบอกเลยฉันรักสัมภเวสีเธอมากป้าข้างบ้านอีหญิงลีอุ้ยมาให้กำลังใจอีเพลวพาวอ,อีสาสตร์มึงนะ่ะโลกสองใบนะคะแล้วมึงไม่ยอมรับด้วยโลกใบที่สองของมึงนะคะอีสาสตร์ก็เหมือนอีเพลวพาวอะค่ะไม่ยอมรับค่ะว่าไอ้มือมิกเนี่ยมันเป็นชู้ค่ะ อีศาสเคมีเดียวกันนะคะกูว่าแปลกใจค่ะที่มึงเห็นใจกันค่ะนะสปีชีส์เดียวกันค่ะเนาะสปีชีส์เดียวกันเบยอวู้ยสู บอกบอยวัดดีบอกบอยอุ้ยตะกี้หักผู้ใหญ่บ้านอุ้ยน้องชายน้องชายที่รักชูมือหนีว่าดีไปเข่าขางอีเพี้ยวเผาอุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงนะไหนบอยวายดา่ากูมาเลยค่ะกูดา่ามึงค่ะกูกูเ่าแมนด่าล่าจ้ะกูพูดอะไรพวกกูดา่ามึงได้เต็มร้อยค่ะลิ้นสองแฉกจ้ะกูบอกเลย คนอย่างไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ตอนแรกแค่อุย้ยผู้ใหญ่บ้านอุย้ยหักขึ้นนองนี่น้องไส,ผงสผ้ผนมน้องไส้ผมผัดมี่ปัญหากันบอเคียจา้าบอเคียพูนไปฟังสัมภเวสีผุนสูโยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉยโยนขี้ผู้ใหญ่บ้าน บุคคลพยาบาลเลียนไปเลียอีเพลียวเผาสมเพียนเนาสูมึงด่ากูกูด่ากลับจ้ากูบอกเลยจ้ะนะกูไม่ใช่ดาราค่ะกูด่ากลับจ้ะนะโอโพยาบาลมาน้องผมหญิงลีออกมาปกป้องอีแพลวเผาว่วา ถ้ามีใครมาทําลายทําทําลายแม่ของลูกขนาดนี้นั่งกับจิบแบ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 บอีสัตว์แล้วทีแม่ของลูกมันไปทําลายพ่อของลูกล่ะมึงไม่เห็นเหรออีลีอีหญิงลีอีป้าข้างบ้านมาใส่ใจมาใส่ใจเลยป้าข้างบ้านฉันอยากให้เธอใส่ใจเธอทรงสัมภเวสีมาสิบตัวโหลดฉันบอกเลยฉันรักสัมภเวสีเธอมากป้าข้างบ้าน อีหญิงลีอุ้ยมาให้กำลังใจอีแพลียวพาวอีสาส์มึงนะ่ะโลกสองใบนะคะแล้วมึงไม่ยอมรับด้วยโลกใบที่สองของมึงน่ะคะ่ะอีสาดก็เหมือนอีแพลวพาวอะค่ะไม่ยอมรับค่ะว่าไอ้มือมิกเนี่ยมันเป็นชู้ค่ะอีสาดเคมีเดียวกันนะคะกูว่าแปลกใจค่ะที่มึงเห็นใจกันค่ะ นะสปีชี่เดียวกันค่ะเนาะสปีชี่เดียวกันเบยอุ้ยสูอุ้ยบอกบ่อยว่าดิบอกบ,อบ,อกบอ่อยอุยตะกี้หักผู้ใหญ่บ้านอุยน้องชายน้องชายที่รัก ชูมือนหนีวัตีไปเข่าขางอีเพีเพ้ยวเผาอุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงนะไหนบอยวายด่ากูมาเลยค่ะกูด่ามึงค่ะกูกูบอแมนด่าล่าจ้ะกูพูดอะไรพวกกูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะลิ้นสองแฉกจ้ะกูบอกเลยคนอย่างไอ้บอยออย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ ตอนแรกๆอุ้ยผู้ใหญ่บ้านอุ้ยหักขึ้นนองนี่น้องไส้ผมน้องไส้ผมผัดมีปัญหากันบอเคียจา้าบอเคียพูนไปฟังสัมภเวสีพูนสูโยนขี่ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉยโยนขี่ผู้ใหญ่บ้านบอคอบผู้ใหญ่บ้านเลียนไปเลี่ยอีเพล,เพลยวเผาสมเพลเนาะสู ดา่ากูกูด่ากลับจ้ากูบอก,บก,บก,บกบเลยจ้ะนะกูไม่ใช่ดาราค่ะกูด่ากลับจ้ะนะโอ้พยาบ้านมานน้องผมหญิงลีออกมาปกป้องอีแพลพวผาว่าถ้ามีใครมาทำลายทำทำลายแม่ของลูกขนาดนี้นั่งกับจีบแบบแบบแบบแ อีสัตแล้วทีแม่ของลูกมันไปทำลายพ่อของลูกล่ะมึงไม่เห็นเหรออีลีอีหญิงลีอีป้าข้างบ้านมาใส่ใจมาใส่ใจเลยป้าข้างบ้านฉันอยากให้เธอใส่ใจเธอทรงสัมภเวสีมาสิฟตัวโหลดฉันบอกเลยฉันรักสัมภเวสีเธอมากป้าข้างบ้านอีหญิงลีอู้ยมาให้นกำลังใจอีเพ่เพ้าวว้ยอีสัต มึงนะ่ะโลกสองใบนะคะแล้วมึงไม่ยอมรับด้วยโลกใบที่สองของมึงนะคะอีศาสก็เหมือนอ e ีเพลพาวะค่ะไม่ยอมรับค่ะว่าไอ้มือมิกเนี่ยมันเป็นชู้ค่ะอีศาสเคมีเดียวกันนะคะกูว่าแปลกใจค่ะที่มึงเห็นใจกันค่ะนะสปีชีส์เดียวกันค่ะเนาะสปีชีส์เดียวกัน เวยอยสูอ้ยบอกบ่อยวะดดีบอกบ่อยอ,อย้ยตะกี้หักผู้ใหญ่บ้านอ้ยน้องชายน้องชายที่รักสมือนหนีวะตดีไปเข่าขางอีเพ่วเผาโอ้ยลิ้นสองแฉกน้ะมึงไหนบอยวาย ด่ากูมาเลยค่ะกูด่ามึงค่ะกูกูบอแมนด่าล่าจ้ะกูผู้บริลยพวก,กูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะลิ้นซองแจกจ้ากูบอกเลยคนอย่างไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ตอนแรกอุย้ยผู้ใหญ่บ้านอุย้ยฮักขึ้นอนองนี่น้องไส้ผมน้องไส้ผม ผัดมีปัญหากันบอเคียจ้าบอเคียพูนไปฟังสัมภเวสีผุนสูโยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉยโยนขี้ผู้ใหญ่บ้านบอคบผู้ใหญ่บ้านเรียนไปเลียอีเพลียวเภาสมเพียนน่สูมึงด่ากูกูด่ากลับจ้ากูบอกเลยจ้ะนะกูไม่ใช่ดาราค่ะ อูดากลับจ้ะนะโอ้ยพู้ยหบ้านมันน้องผพม